ลิเวอร์พูลเล็งคว้าดาวเตะดีกรีแชมป์ฟุตบอลโลกมาลุยศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษซัมเมอร์นี้เผยมีโอกาสได้ค่าตัวไม่แพงมาก ฟิชาเคสสื่อดังแดงกระทิงดูรายงานว่าลิเวอร์พูลทีมดังพรีเมียร์ลีกอังกฤษสนใจคว้าตัวโรดริโกเดปอนกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาชุดแชมป์ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง มาจากแอตเลติโกมาดริด เพื่อเป็นทางเลือกใหม่รองลงมาจากเป้าหมายหลักอย่างจูดเบลลิงแฮมดอร์ทมุนด์มาเทอุสนูเนสนอนและเมสันเมาเชลซี แหล่งข่าวระบุว่าแอตมาดริดอาจตัดสินใจขายโรดริโกเดฟปอนในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นี้หลังจากมิดฟิลด์วัย ยี่สิบแปด ปีไม่ได้ลงเป็น สิบเอ็ด ตัวจริงอย่างสม่ำเสมอโดย สามสิบแปด นัดในฤดูกาลนี้ได้ออกสตาร์ทเพียง สิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการ แม้โรดริโกเดปอนจะยังเหลือสัญญากับแอตมาดริดจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบหก แต่แหล่งข่าวเปิดเผยว่าค่าตัวน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบ ล้านยูโร ทำให้ลิเวอร์พูลอาจเบนเป้ามาลุ้นคว้าตัวกองกลางทีมชาติอาร์เจนตินาหากไม่สามารถเซ็นสัญญากับจูดเบลลิงแฮมเป้าหมายอันดับหนึ่งที่มีค่าตัวสูงลิบได้รวมถึงมาเทอุสนูเนสและเมสันเมาด้วย